สวัสดีครับ มาพบกับผม tux muay thai อาจารย์ออยและอาจารย์โชเล่นะครับ ผมจะวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการชกของทรงชัยน้อย เกียรติทรงฤทธิ์น่าเสียดายที่ไม่ได้ไปญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ กับตี๋ใหญ่วันของโอม ก็น่าจะเป็นเกมที่มาชดเชยสำหรับทรงชัยน้อยที่ไม่ได้ไป
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น เพราะว่าทรงชัยน้อยคาดว่าน่าจะมีงานใหญ่รออยู่
ครับ
หลังจากศึกที่ญี่ปุ่นวันหนึ่งเจ็ดสองจบ
ครับ
คิดว่าน่าจะมีงานใหญ่สำหรับเขารออยู่แน่นอน
ครับ
อาจจะเป็นการชิงแชมป์โลกรุ่นเล็กที่สุดของวันก็ได้
ครับ
กับดานากะนะครับ ถ้าดานากะชนะรักเอราวัณได้นะครับ
ครับ
ถ้ารักเอราวัณชนะดานากะแน่นอนก็จะเป็นรักกลับมาแก้มือกับทรงชัยน้อยอีกรอบหนึ่ง
ภาคสาม
ชิง ชิงแชมป์รุ่นเล็กของศึกวันแชมเปี้ยนชิพใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มองแล้ว ตี๋ใหญ่วันของโอมเป็นรองทุกประตูนะครับ อาจจะเป็นนักชกที่หมัดหนักใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าพูดพูดถึงเรื่องเกรดมวยมองแบบ
ครับ
ตามความสามารถตามประสบการณ์และความสามารถของนักมวยทั้งสอง มองเลยว่าทรงชัยดีกว่าเยอะ
ครับ
ทั้งความโหดดุดันแล้วก็มีใจปิดเกมเข้าออกรวดเร็ว แล้วก็อาวุธที่หนักหน่วงนะครับ ไฟนี้น่าจะเป็นไฟที่ดีของทรงชัยน้อยในการ
ครับ
warming up เพราะว่าตี๋ใหญ่ก็ถือว่าเก่ง
ครับ
ก็คือให้ทรงชัยเนี่ยมาวอร์มเครื่องกับวันของโอมไอ้ตี๋ใหญ่ก่อน เพราะอะไร เพราะคิดว่ามันต้องมีไฟใหญ่รอแน่นอน
ครับผม
ถ้าทรงชัยไม่ได้เคลื่อนไหวเนี่ย มันก็จะเสียเปรียบดานากะเพราะดานากะมีไฟเดือนสามใช่ไหมครับเดือนสามเดือนสามเดือนเดียวกันด้วยอ่าประมาณปลายเดือนใช่ไหมวันที่ยี่สิบสามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีเลยสำหรับทรงชัยน้อยที่ได้รับโอกาสมาอุ่นเครื่องกับตี๋ใหญ่
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ตี๋ใหญ่ก็เป็นคู่ซ้อมให้กับทรงชัยน้อย เกมนี้ถ้ามองตามความสามารถก็มองว่าใครชนะ
ธงชัยน้อยครับ
ทรงชัยน้อยไผ่ครับ ผู้ใด
ทงชัยน้อย
ผู้ใดชนะทรงชัยน้อย
ครับ
นะครับโอ้ก็มุมมองผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็มองว่าทรงชัยน้อยชนะแน่นอน ส่วนตัวผมก็มองว่าทรงชัยน้อยมีโอกาสชนะ แต่ตี๋ใหญ่วันของโอม MBK แม่จะเป็นวันของตี๋ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเป็นวันของโอมไปแล้วอะถ้าวันศุกร์นี้เป็นวันของตี๋ใหญ่ ทรงชัยน้อยก็อาจจะหงายท้องปางงางได้
ครับ
นะครับ แต่ว่าเป็นวันของโอมไปแล้วนะครับ เป็นวันของโอม MBK นะครับไม่ใช่วันของตี๋ใหญ่ ดังนั้นก็คิดว่าทรงชัยน้อยมีโอกาสชนะนะครับสำหรับวันศุกร์นี้ ผม tux muay thai ขอบคุณครับ